สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ Sa payakorn หรือสาทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวง รายเดือนนะคะ รายเดือนของชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เอาล่ะ คลิปนี้เป็นรายเดือนของเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าชาวราศีตุลในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การทำนายดวงนี้เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูอย่างมีสตินะคะ อันนี้สาได้อธิษฐานแล้วก็หยิบไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะคะ สำหรับชาวราศีตุลเดือนนี้ไพ่ใบแรกที่ได้นะคะ เป็นไพ่แปดดาบนะคะ แปดดาบ เจ็ดไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่เดทนะคะ สี่ถ้วย สิบถ้วยนะคะ สี่ถ้วย สิบถ้วย แล้วก็ คิงถือดาบนะคะ Empress นะคะ แล้วก็เก้าไม้เท้า หกไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่สุดท้ายเป็นไพ่ The Hermit ขึ้นมานะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูโดยรวมนะ โดยรวมนะคะ ไพ่โดยรวม ไพ่ใหญ่ของของคุณเนาะ จะมีไพ่ Death ไพ่ The Empress ไพ่ Hermit นะคะ ไพ่ ไพ่ใหญ่บ่งบอกถึงว่า อิทธิพลในในในการทำนายดวงค่อนข้างจะเยอะในเรื่องของไพ่ใหญ่นะคะ เอาเรามาดูกันเลยนะคะ ไพ่แปดดาบที่ขึ้นมานะคะ แปดดาบแสดงว่าในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ณตอนนี้ ตัวคุณรู้สึกอึดอัด นะคะ พอเห็นไพ่นี้คิดถึงคำว่าอึดอัดมาเลยนะคะ ตัวคุณรู้สึกอึดอัด รู้สึกว่า อ่า มืดแปดด้าน หาทางออกไม่เจอนะคะ ในเรื่องอะไรนั้น แต่มองว่าเป็นเรื่องงานนะ เพราะว่ามันมีไพ่งานมาประกบนะคะ ไพ่งานเจ็ดไม้เท้าเนี่ยหมายถึงว่าคุณอาจจะมีงานเยอะ งานเยอะ งานมาก แล้วคุณให้คุณรู้สึกอึดอัด เหนื่อยเพลียอึดอัดในเรื่องงานหาทางออกหา หาทางไปไม่เจอ งานก็เยอะ ภาระก็เยอะอะไรประมาณนี้นะคะ อันเหมือนกับว่า อันนี้มองดูในเรื่องของเรื่องการงานนะ อึดอัดในเรื่องของการงานนะคะ บอกว่าถ้าสถานการณ์อึดอัดอย่างนี้ ให้นิ่งไปก่อน อยู่นิ่งๆ อยู่แบบ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก แล้วก็ อ่า เพราะว่า ในเมื่อมัน สถานการณ์มันยังขยับไม่ได้ ยังไปไหนไม่ได้ ก็รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ ในเรื่องของการงานนะ อ่า แล้วก็มีไพ่เดทขึ้นมา ไพ่เดทขึ้นมาตรงตำแหน่งนี้นะคะ ผมบอกว่าบางสิ่งบางอย่างคุณควรจะจบ จบหมายถึงว่าจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ บางสิ่งบางอย่างบางทีเราดันทุรังไปมันก็ไม่ไม่สามารถช่วยให้อะไรมันดีขึ้น ฉะนั้นควรจะแบบ หยุดเถอะหยุดหยุดสิ่งนั้นแล้วก็อ่ะเริ่มใหม่ได้ บางสิ่งบางอย่างมันเริ่มใหม่ได้นะคะ ตั้งต้นใหม่ได้ ไม่จำเป็นต้องว่าอุ้ยเราจะต้องทำให้ได้ให้ได้ให้ได้ไม่ได้เสมอไปนะคะ ก็มาดูไพ่ถัดมาคือไพ่สี่ถ้วย สี่ถ้วยเนี่ย ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ ไม่ค่อย อ่า ไม่ค่อยไม่ค่อยยอมรับความช่วยเหลือหรือว่าไม่ค่อยยอมรับความ คิดเห็นไม่ยอมว่าฟังความคิดเห็นของคนอื่นน่ะ คุณชอบแบบคิดเอง เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็ได้ไพ่สิบถ้วย จริงๆครอบครัวคุณก็แฮปปี้ดีมีความสุขนะ คุณก็ไม่ได้แบบว่า ขาดอะไร แต่สิ่งที่คุณ เป็นอยู่นะตอนนี้ก็คือ King of Swords นะคะ ก็คือได้ไพ่ King ถือดาบนะคะ King ถือดาบเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มุ่งมั่นตั้งใจตรงนะคะ สิ่งไหนที่เข้ามาน่ะ คุณสิ่งไหนที่อยากทำคุณจะทำให้มันสำเร็จประมาณนี้ลุล่วงนะคะ คุณพยายามจะทำให้มันสำเร็จแล้วก็ลุล่วง มีไพ่ The Empress ขึ้น แต่ Empress ขึ้นมาตรงตำแหน่งนี้นะ ไพ่บอกว่านะคะ เป็น เป็นตำแหน่งตรงนี้ เขาบอกว่าถ้า <coughs> คุณต้องเป็นคนที่มี จิตใจดี ถ้าอยากเป็นคนที่ สมบูรณ์พูนสุขนะคะ ต้องเป็นคนที่แบบจิตใจดีบางสิ่งบางอย่างเนาะ ต้องทำ ทำจิตใจให้มันแบบ แจ่มใส โอเคดี หรือว่าในเรื่องของการงานมองว่าถ้าเป็นงานพวกเกี่ยวกับ อ่า ภาคการเกษตร พวกเกษตรน่ะจะดีนะคะ บาง บางคนบางท่านเนาะ อ่า ด้วยภาระงานคุณมันเยอะน่ะ มันเยอะ มันเหนื่อย มันหนัก บางทีคุณก็ ก็เบื่อ ก็ท้อ อะไรเงี้ย เหมือนงานมันเยอะ แต่ว่างานของคุณ งานก็คือมันเป็นความก้าวหน้า มันคือความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จของการทำงานนะคะ เขาบอก ดังนั้นก็ทำทุกอย่างอย่างมีสติรอบคอบนะคะ อ่า แล้วก็มีความรอบรู้นะคะ มีสติรอบคอบและมีความรอบรู้แล้วคุณจะผ่านมันไปได้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะดูในเรื่องของ เจาะลึกในเรื่องของการงาน เราจะเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ <laughs> การงาน เริ่มมาเลย อ่ะ โอเค แสดงว่าใน ในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีตุลเนี่ย เอ่อ จะมีปัญหาในเรื่องของการงานนะ ด้วยความที่บางทีงานเยอะ งานหนัก งานเหนื่อย แบกรับภาระอยู่คนเดียว ทำอยู่คนเดียว ได้ไพ่สิบ สิบไม้เท้านะคะ สิบไม้เท้าคือภาระงานเยอะ แบกรับภาระเยอะเกินไปในเรื่องของการทำงานและ อ่า ห้า ห้าไม้เท้านะคะ ก็คืองานมันยุ่งนะคะ งานมันยุ่ง งานมันเยอะ บางทีความคิดเห็นไม่ลงรอยกันอะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการทำงาน เป็นไปได้นะคะ งานเยอะ เขาบอกว่า แต่คุณจะ ไพ่ Emperor แต่คุณจะ สำเร็จลุล่วงไป แต่เมื่อคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น แล้วก็ยืนหยัดต่อสู้ด้วยไพ่ Emperor นะคะ Emperor คือยืนหยัดและต่อสู้นะคะ ถึงจะผ่านไปได้ด้วยตัวคุณเอง ยืนด้วยลำแข้งตัวเองนะคะ โอเค ในนี้ในเรื่องของการงานนะ ในเรื่องของ การงาน การเงินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินนะ ไพ่การเงินในรอบเดือนนี้ไม่ไม่มีสักใบค่ะ เออ ไพ่การเงินไม่มี ไพ่การเงินของคุณนะ การเงินของคุณมาจากเรื่องของการ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น แต่คุณจะต้องเรียนรู้ในจากเรื่องของงานเนาะ ได้ Page of Wands เด็กถือ เด็กถือไม้เท้านะคะ เป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไพ่ The Hermit ขึ้นมาอีกละ นะคะ ในเรื่องของการเงิน ถ้าให้พูดถึงการเงินของคุณ คุณก็มีเงินใช้จ่ายนะ แต่ว่ามัน มันไม่ได้หวือหวา มันไม่ได้แบบเยอะแยะนะคะ แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือคอย support ในเรื่องของการเงิน ก็คือคนที่คุณรักนั่นแหละ คู่รักของคุณหรือคนที่คุณรักจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ อันนี้ในเรื่องของการเงินนะ มาดูในเรื่องของ โชคลาภ อืม จะมีโชคมีลาภไหม ชาวราศีตุล เดี๋ยวเปิดให้จะมีโชคลาภไหมคะ เดือนนี้ สามใบ อ่า โชคลาภของคุณเหรอ อ่า ถ้าจะมีนะ ถ้าจะมีนะ คุณมาจากความฝัน อืม โชคลาภอาจจะมาจากความฝันก็ได้ โชคลาภ แต่โชคลาภไม่เด่นนะ แต่ว่าโอกาส เรื่องความสุข ความสมหวังอะดี คุณจะมีโอกาสมีความสุข มีความสมหวัง โชคลาภบางท่านบางคนอยากเสี่ยงก็เสี่ยงได้บ้างนะคะ แต่ถ้าจะได้ก็คือได้มาจากความฝัน นะคะ ไม่ต้องเสี่ยงเยอะนะ มันไม่เด่นมาก อ่ะ มาดูสุขภาพกันหน่อย สุขภาพนะคะ ให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ เนาะ มีไพ่ทั้งแปดดาบแล้วก็ไพ่เดทขึ้นมานะคะ ให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะ สุขภาพ บางคนบางท่านอาจจะเจ็บป่วยไปแล้วอยู่ระหว่างการฟื้นฟูก็ได้นะคะ สุขภาพถามว่าโอเคไหมโอเคค่ะ มีไพ่เดอะซันขึ้นมาไพ่สิบดาบนะคะ อาจจะมีเหลืออาจจะมีปวดหลังบ้างปวดตามตัวบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ เรื่องสุขภาพ แต่อันอื่นก็ดีเนาะ สุขภาพไม่ได้ย่ำแย่สักทีเดียวนะคะ อ่ะ มาดูในเรื่องของความรัก ความรักนะคะ ความรักของคนโสดก่อนนะ ชาวราศีตุล คนโสดจะเป็นอย่างไรบ้าง คนโสด อืม ไพ่คนโสดขึ้น คนโสดบอกว่า คุณเหมือนว่าคุณมีพันธะมีภาระอะไรสักอย่างติดอยู่ หรือว่า อ่า สิ่งที่ผ่านมามันทำให้มีบางสิ่งบางอย่างมันติดอยู่ในหัวติดอยู่ในใจของคุณ พอดีมีคน พอมีคนเข้ามาคุณเหมือนรู้สึกแบบ ยังไม่สนใจยังไม่โอเคนะ ในคนโสดนะ แล้วก็แต่ว่า จริงๆคุณก็มีความมั่นคงในเรื่องของ ของ ของ เนี่ย มีโอกาสที่จะมั่นคง หรือว่าอาจจะมีคู่ได้แต่งงานอะไรประมาณนี้ มีนะ คนโสดนะ เดี๋ยวเปิดไพ่ ให้อีกสามใบ คนโสด ก็บอกว่า เออ <laughs> อ่ะ คนโสดแสดงว่ามีคนจะเข้ามาหาคุณนั่นแหละ คนโสดเนาะ คนโสดมีคนเข้ามาแหละ ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเปิดใจไหม แล้วก็จะทำให้มันรู้สึกว่า อ่า แฮปปี้ มีความสุข มีความสนุกด้วยกันไหม แล้วก็อาจจะใช้เวลาว่าง อ่า หรือเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดอะไรเงี้ย ในการที่ไปศึกษาเรียนรู้กันเนาะ เพราะว่าบางทีบางอย่าง ถ้าเราไม่คุยไม่อะไรเลยอะ มันก็ มันก็ คุณก็ยังอยู่โสดต่อแหละ นะคะ แต่ถ้าเกิดลองคุยลองอะไรดู ลองคบลองเปิดใจดู อาจจะมีข่าวดีก็ได้ อะ คนที่มีคนคุยค่ะ มาดูคนที่มีคนคุยนะ คนคุยชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ คนที่มีคนคุย คนคุยหรือสถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่บอกว่า อ่า สถานะของคุณตอนนี้น่ะ อ่า อยู่กับโชคชะตา <laughs> อ่า มองอย่างนั้นนะ ขึ้นอยู่กับโชคชะตาแล้วก็ เอ่อ โชคชะตาฟ้ากำหนดประมาณนี้ แล้วก็มีไพ่สี่ดาบ บางทีบางอย่างในคนที่คุยอ่ะ ช่วงนี้ก็คือพยายามนิ่งๆไปก่อนนะคะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคู่ของคุณ หรือว่า อ่า คนที่คุณคุยอยู่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ถามว่าเปลี่ยนแปลงไปมายังไง ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แต่บอกว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะ มีไพ่ Temperance เข้ามาในคู่ ใน ในคู่นะ บางทีคุณอาจจะแบบ คุยกันมาสักระยะหนึ่งอาจจะมีข่าวดีก็ได้นะคะ คนที่คุยนะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้สักสามใบ นะ อืม เขาบอกว่าช่วงนี้ก็ช่วยดูแลกันช่วยเหลือกันเป็นเพื่อนกันไปก่อน แล้วก็ เอ่อ มันก็จะมีช่องทางที่ต่อเนื่องแล้วก็ เปิดใจ อ่ะ เปิดใจคุยกันบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องเปิดใจคุยกันเนาะ เอ่อ <coughs> Open your heart นั่นแหละ เปิดใจที่จะรับ เปิดใจที่จะให้ คือเปิดใจทุกเรื่องน่ะ บางทีคุณคุยกันน่ะ ถ้าคุณไม่เปิดใจนะ คุณก็ไปต่อยาก แต่ถ้าคุณลองเปิดใจคุยกันจริงๆจังๆอ่ะ มันก็สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ มาดูคนมีคู่หน่อย อืม คนมีคู่ชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ คนมีคู่นะ คนมีคู่ ปล่อยให้เป็น ตามเป็นไปตามกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ของคนมีคู่นะ เหมือนว่าต้องต้องยอมปล่อยไปตามมันจะมี Wheel of Fortune นะ กงล้อแห่งโชคชะตานำพาไปให้ พบเจอความสุขอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณสองคนต้องมีความความ เขาเรียกว่าอะไร ความขยัน ไม่ใช่ความขยันสิ เขาเรียกว่า มีความซื่อ ซื่อสัตย์ ซื่อ ซื่อสัตย์ ซื่อตรงต่อกันนะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ บางคนอาจจะแบบ รักอยู่ระยะทางไกล ฉะนั้นต้องมีคนที่หมั่น หมั่นเติมเต็ม เขาเรียกหมั่นเติมเต็มนี่แหละ หมั่นเติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ ไม่งั้นคุณจะแบบสุดท้ายคุณจะเหมือน ถ้าคุณไม่เติมเต็มนะ คุณจะเหมือนอยู่โดดเดี่ยว แห้งแล้งนะคะ เหมือนแบบโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย ฉะนั้นคนที่มีคู่ โดยเฉพาะคู่ที่อยู่ห่างไกลกันนะ ไม่ใช่ว่าคู่ที่อยู่ คู่ที่อยู่ด้วยกันเหมือนกันต้องหมั่นเติมเต็มความรู้สึกนะคะ ซึ่งกันและกันนะ อ่ะ มาดู ไพ่ ชาวคนมีคู่เห็นนะคะ เขาบอกว่า very soon นะคะ บางทีพลังงานที่มันไม่ดีนะคะ ก็เคลียร์มันออกไป สิ่งที่มันไม่ดี ในตัวพวกคุณสองคนก็เคลียร์มันออกไป แล้วก็ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะคุณเป็นคู่กันแล้ว คุณแต่งงานแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ คนที่มีคู่นะ เพราะว่าคุณอยู่กินด้วยกันแต่งงานกันแล้ว ฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องเคลียร์นะคะ เคลียร์ได้ทำให้ตัวให้มีความสุข โอเค นี่คือไพ่รายเดือนของชาวราศีตุลมาดูไพ่สรุปอีกสักใบ ขอเปิดอีกใบหนึ่งนะคะ ดูไพ่สรุปหน่อยว่า สรุปแล้วยังไง ชาวราศีตุล อืม เดี๋ยวไพ่ The Hangman ขึ้นมานะคะ อืม ไพ่สรุปบอกว่าจริงๆในในเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวราศีตุลคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นภาระผูกพันยึดติด แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มันติดหัวอยู่ในหัวที่มันไม่ที่มันไม่สามารถที่จะหลุดพ้นยังหลุดออกมาไม่ได้นะคะ มันก็ยังอยู่ใน วงจรชีวิตของคุณนั่นแหละนะคะ บอกว่าพอดีมีไพ่ Hermit สุดท้าย ก็คือไพ่ Hermit บอกว่าทำทุกอย่างด้วยความมีสติรอบคอบนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ สิ่งไหนที่เรียนรู้แล้วก็ต้องแก้ไข สิ่งไหนดีก็ทำต่อ สิ่งไหนไม่ดีก็ต้องรู้จักปรับปรุงแล้วก็แก้ไขคุณถึงจะผ่าน ช่วงเวลานี้ไปได้นะคะ อันนี้คือไพ่รายเดือนของชาวราศีตุลนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ